สวัสดีค่ะ พบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะ หรือบอนสีเขยสุพรรณค่ะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ สนใจต้นไหนให้จดชื่อนะคะ แล้วก็โทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 098-2650905 เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ ทางสวนมีบริการจัดส่งให้ค่ะ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยค่าส่งเหมาๆนะคะ อยู่ที่ 60 บาทได้ทั้งแบบโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะ แนะนำว่าชอบต้นไหนให้จดชื่อมานะคะ มันจะง่ายเนาะ เวลาหนูเช็คไม้ให้อย่างเงี้ยจะได้เช็คให้ได้ง่าย ๆ ว่าอันเนี้ยที่สั่งมาเนี่ยคือต้นอะไรนะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะ มาเริ่มกันที่วันนี้มีทองมณีค่ะ ไก่ทองมณีมีทั้งด่างแล้วก็ไม่ด่างให้นะคะ วันนี้มีแบ่งมา2ตัว ไก่ทองมณีมีตัวด่างแล้วก็ไม่ด่างคู่กัน เดี๋ยวให้ดูตัวไม่ด่างก่อนนะคะ อ่ะทองมณีตัวอย่างตอนโตนะคะ สำหรับไก่ทองมณีตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ด่างนะคะ ตัวที่ไม่ด่างเนี่ยหนูแบ่งปันให้ต้นใหญ่ ๆ แบบนี้ค่ะ ฟอร์มโตๆกระถาง4ล้นๆแบบนี้ สูงเกือบไม้บรรทัดแบบนี้นะคะ กระถางละ100 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับไก่ทองมณีจ้ะ นี่ค่ะ เริ่มกัดสีแบบนี้แล้วนะคะ เริ่มกัดสีแล้ว ไก่ทองมณีค่ะ มีแบ่งด้วยกันทั้งหมด4กระถางสำหรับตัวที่ไม่ด่างนะคะ กระถางละ100 บาทเท่านั้นจ้ะ นี่ค่ะ กัดลึกๆแบบนี้เลย ไก่ทองมณีอ่ะ อันนี้มีลูกติดนะคะ ไก่ทองมณี100 บาท ฟอร์มกระถาง4นิ้วต้นสูง ฟอร์มโตๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ สูงเกือบไม้บรรทัด ราคา100 บาทเท่านั้นสำหรับไก่ทองมณีไม่ด่างนะคะ อันนี้ต้นนี้ติดด่างนิดๆเนาะ ต้นติดด่างนิดๆค่ะสำหรับไก่ทองมณีกระถางที่4นะคะ อันนี้ติดด่างนิดๆเนี่ยนะคะ ดูได้เนี่ย ทองมณีติดด่างนิดๆจ้ะ อ่ะไก่ทองมณีไม่ด่างมี4ต้นด้วยกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ หนูให้ดูอีกทีหนึ่งนะสำหรับทองมณีไม่ด่างนะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะ ราคากระถางละ100 บาท ชอบก็จดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 098-2650905 นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะ มาต่อกันที่ทองมณีด่างค่ะ ทองมณีด่างนะคะ อันนี้น่าจะทิ้งใบระหว่างขนส่งเนาะแจ้งไว้ก่อนนะคะ ขอคนรับได้ค่ะ ทองมณีด่างกระถางละ100 บาทเช่นเดียวกันนะคะ ด่างสวยนะคะทองมณีด่างแบ่งให้ในราคากระถางละ100 บาท สนใจก็จดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ เบอร์ 098-2650905 จากกระถางที่1ค่ะ ทองมณีกระถางที่2ทองมณีด่างนะคะ ทองมณีด่างกระถางที่3ค่ะไก่ทองมณีมีแบ่งปันให้3กระถางสำหรับไก่ทองมณีด่างชอบต้นไหนก็จดชื่อโทรสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะ ต่อกันที่ไม้ด่างตัวนี้ค่ะเพชรเจ็ดสีค่ะเพชรเจ็ดสีต้นนี้ต้นโตแล้วนะคะสูงประมาณ20เซนได้20กว่าเซนได้นะคะต้นนี้เอาไปในราคา80บาทด่างน้อยนะคะแต่กัดสีแล้วนะคะ เพชรเจ็ดสีต้นนี้ ด่างน้อยนะคะก็ไม่น้อยแหละด่าง2ใบก็จริงแต่ว่าด่างเยอะด่างสวยอยู่นะคะต้นนี้เอาไปในราคา80บาทกระถาง4นิ้วค่ะแต่ต้นโตแล้วนะจ๊ะเพชรเจ็ดสีค่ะต้นนี้แบ่งปันให้ในราคา80บาทค่ะ มาต่อกันที่เพชรเจ็ดสีต้นเล็กบ้างค่ะเอาไปในราคา50บาทแสงจะเยอะไปนิดนึงเดี๋ยวขอถอย ลงมานะคะ เดี๋ยวมองไม่เห็นใบด่าง ด่างทุกใบเลยเพชรเจ็ดสีต้นนี้กระถาง4นะคะแต่ว่าต้นเตี้ยกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะเอาไปในราคา50บาทพอค่ะ กระถาง4นิ้วเพชรเจ็ดสีค่ะ บอกราคาได้เลยนะคะบอกชื่อบอกราคาได้เลยเพชรเจ็ดสีต้น50เพชรเจ็ดสีต้น80นะคะ ต้นนี้ก็ด่างสวยออกด่างแดงด้วยนะคะด่างทุกใบเหมือนกัน เพชรเจ็ดสี ด่างต้นเล็ก50บาทจ้ะ นะคะเพชรเจ็ดสีค่ะ มาต่อกันที่ไม้ด่างอีกหนึ่งตัวต้นนี้มีนามว่าบุญนำพานะคะ บุญนำพา บุญนำพาเป็นไม้ด่างไม้ใหม่นะคะไม้ด่างตัวใหม่ น่าจะเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วเดี๋ยวให้ดูตอนโตนิดนึง นี่นะคะเห็นชัดไหมเอ่ย เห็นชัดไหมคะ เขาจะมีเม็ด เล็กๆนะคะแล้วก็ออกสีชมพู เนี่ยค่ะเนี่ยพยายามตะแคงให้ดูเม็ดว่ามันมีเม็ดสีชมพูอยู่ แล้วด่างนะคะเม็ดเล็กนะคะเนี่ยออกชมพูละเรื่อ นะคะ บุญนำพากระถาง3นิ้วต้นนี้ไม้ไม่ค่อยมีจำนวนนะคะแล้วด่างสวยด้วยเนี่ยค่ะออกกัดสีแล้วนะคะเนี่ยตรงเนี้ยเริ่มกัดเป็นสีชมพูแล้วแบ่งปันให้ในราคา150บาทจริงๆน้องต้นโตแล้วนะคะแค่อยู่ในกระถาง3เท่านั้นเองเอาไปเปลี่ยนลงกระถางใหญ่ได้เลยนะคะบุญนำพานะคะพูดชื่อให้ชัดๆอีกทีหนึ่งน้องชื่อว่าบุญนำพาค่ะชื่อดีด้วยนะคะ เอาไปในราคา150บาทด่างสวยแบบนี้นะคะสำหรับบุญนำพาจ้ะ มาต่อกันที่ไม้ด่างอีกหนึ่งตัวอันนี้เป็นลูกไม้ใหม่นะคะ ลูกไม้เมล็ดนะคะ ลูกไม้ผ่าจาก ลูกไม้เมล็ดเนาะเป็นไม้ผ่านะคะอันเนี้ยด่าง ลูกไม้ด่างแบ่งปันให้ในราคา100บาทเดี๋ยวพาไปดูต้นแม่นะคะลูกไม้ด่างต้นนี้เป็นไม้ผ่านะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะไม้ใหม่นะคะเดี๋ยวพาไปดูต้นแม่นะแบ่งปันให้ในราคา100บาทมีดแรกเลยนะ มีดแรกเลยนะคะ ด่างสวยนะเดี๋ยวพาไปดูต้นแม่นะคะสำหรับลูกไม้ผ่าต้นนี้นะคะแบ่งปันให้ในราคา100บาทนะจ๊ะอ่ะแม่มาแล้ว แม่มาไวมากจ้ะ
เดินทาง
มาจ้ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ค่ะ
ต้นหน่อไม่ขายนะจ๊ะ
อ่ะต้นใหญ่เราไม่ได้ขายนะคะ อ่ะนี่ค่ะผ่าจากต้นนี้นะคะลูกไม้ด่างผ่านะคะ นี่เลยให้ดูชัดๆเนี่ยเม็ดสีเขาจะเป็นแบบนี้อันนี้หน่อนะคะผ่าไปแล้วหน่อก็ขึ้นอีกแล้ว อ่ะ นี่นะคะผ่ามาจากต้นนี้นะ จะเทียบกับแม่เขานิดนึงนี่ค่ะแบ่งปันให้ในราคา100 บาทถ้ารับแจ้งมาเลยค่ะลูกไม้ผ่าด่างนะคะ เรียกว่าลูกไม้ผ่าด่างนะคะยังไม่มีชื่อนะคะ
ตอนที่ด่างมันสวยนะเนี่ยได้ดูใบนั้น
สวยมาก
ใบยอดมัน ใบยอดใบใหม่น่ะสวย
ดูนะคะเนี่ยหน่อด่างสวยมากเลยราคา100 บาทนะคะโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 098-2650905 โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะนี่อ่ะให้เทียบชัดๆเลยระหว่างลูกกับแม่นะคะขายต้นลูกค่ะ100 บาทเท่านั้นนะคะ <laughs> ย้ำว่าขายต้นลูกค่ะ สวยมากต่อกันที่ไม้ด่างอีกหนึ่งตัวค่ะเป็นบอนกาบนะคะ ด่างสวยเลยค่ะต้นนี้กาบด่างสวยมากนะคะมีนามว่าเทพสายรุ้งค่ะกาบสวยเลยกาบไม่หลุดนะคะแบ่งปันให้ในราคา80 บาทเท่านั้นค่ะ เทพสายรุ้งนะคะเนี่ยดูกาบนะคะด่างสวยกาบเต็ม สีหวานนะคะ เทพสายรุ้งเอาไปในราคา80 บาทเท่านั้นค่ะไม้หลักสิบกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ ไม้หลักสิบเรากลับมากันอีกแล้วค่ะมาต่อที่ต้นนี้ค่ะ เทพสายรุ้งเหมือนกันนะคะดู ด่างสวยมากนะคะ เอาไปในราคา80 บาทค่ะเทพสายรุ้งนะคะ สวยจริงๆค่ะสวยตามต้นฉบับเลยก็คือน้องเขาจะต้องด่างกาบแบบนี้เลยนะคะเทพสายรุ้งเอาไปในราคา80 บาทเท่านั้นกาบเต็มนะคะอยู่ครบค่ะ เทพสายรุ้งมี2กระถางนะสนใจต้นไหนก็โทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 098-2650905 มาต่อที่รวยล้นฟ้าต้นนี้ผ่าจากต้นด่างนะคะ เอาไปลุ้นกันเนาะ รวยล้นฟ้าต้นนี้ผ่าจากแม่ด่างให้ดูสังเกตใบดีๆ เขามีเชื้อด่างนะคะเห็นปะด่างประปรายที่ใบแบบเนี้ย เอาไปลุ้นอีกทีนะคะเนี่ยมีด่างประปรายที่ใบนะเนี่ยใบแรกก็ด่างนะ เนี่ยจริงๆด่างทุกใบเลยนะคะต้นเนี้ย ผ่าจากแม่ด่างนะคะ รวยล้นฟ้าต้นนี้ผ่าจากแม่ด่าง อันนี้แบ่งให้ราคาเบาๆปกติถ้าด่างชัดกว่านี้อูขายอยู่ที่80 บาทนะคะสำหรับรวยล้นฟ้าด่างนะเป็นบอนผ่าแผงมานะคะ ผ่าได้ต้นด่างมาแล้วก็ผ่าอีกชั้นหนึ่งนะถ้าด่างชัดกว่านี้อยู่ที่80ต้นนี้ให้ราคาพิเศษเอาไป50 บาทพอจ้ะ นะคะเนี่ยดูมีเชื้อด่างอยู่นะมีเชื้อด่างอยู่นะคะเอาไปราคา50 บาทสำหรับรวยล้นฟ้าจ้ะ มาต่อค่ะ มาต่อกันที่พรสวรรค์จ้ะ พรสวรรค์ไม้กัดชมพูสวยมากโอ้โหสะท้อนแดดสวยมากเลย นะคะ สวยจริงๆ แล้วมอเป็นไม้ฟอร์มประกวดนะคะ ไซส์กำลังหน้าแพ็คเลยค่ะ ราคา 50 บาทจ้ะสำหรับพรสวรรค์ค่ะ
ใบ
ใบเงาวับเลยนะคะ เนี่ยดูนะคะ ใบสะท้อนไฟสะท้อนแดดมาสะท้อนไฟ <laughs> สะท้อนกับแดดมากนะคะ พรสวรรค์ค่ะ แบ่งปันให้ในราคา 50 บาทกระถาง 4 นิ้วสำหรับคนที่ชอบไม้ชมพูไม้ออกแดงนะคะ ชมพูแดงมาต่อค่ะ เหมือนอันนี้คล้ายกันแต่ไม่ใช่นะ อันนี้คือเงินแสนค่ะ เงินแสนไม่ด่าง เอ้ยเงินแสนไม่ป้ายนะคะ ตัวเงินแสนไม่ป้าย 50 บาทเหมือนกันค่ะ ใครรับก็จดชื่อโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 098-265-0905 จ้ะ เงินแสนไม่ป้ายนะคะ น้องก็ออกสีชมพูเข้มเลยนะคะ แต่ว่าใบใหม่มาเนี่ยจะออกชมพูสดนิดนึง เงินแสนไม่ป้ายนะคะ กระถาง4แบ่งปันให้ในราคา 50 บาทจ้ะ มาต่อค่ะ แดงต่อแล้วแดงต่อไปเรื่อยๆค่ะ ศิลาเพชรค่ะ ศิลาเพชรหน้าแดง มีศิลาเพชรหน้าแดงขอดูตัวอย่างได้ไหมคะ ศิลาเพชรหน้าแดงค่ะ ต้นนี้ในกระถางมี2ต้น คนปลูกเริ่มยัดเยียดแล้วนะคะ ใช่ไหม2 ต้นใช่ไหมเธอ
สองต้น สองต้น
มี2ต้นในกระถางนะคะ มี2ต้นในกระถางสำหรับกระถางนี้ศิลาเพชรหน้าแดง เรียกได้ว่าบอกว่าคนปลูกเริ่มยัดเยียด <laughs> น้องเริ่มกัดสีแล้วนะคะ ตรงกลางสีเริ่มมาแล้วนะสำหรับศิลาเพชร2ต้นนี้ขอ 60 บาทนะคะ มี2ต้นนะ กระถางนี้ศิลาเพชรหน้าแดงขอ 60 บาทนะคะศิลาเพชรฟอร์มกอมี2ต้นขอ 60 บาทศิลาเพชรหน้าแดงมันโดนแสงโดนแดดแสงแดดวันนี้ยังจ้าอยู่นะคะเนี่ยค่ะศิลาเพชรหน้าแดงนะคะ จะประมาณนี้นะ ลักษณะการกัดสีของเขานะคะ กระถางนี้มี2ต้นในกระถางเอาไป60 บาทพอนะคะ มี2ต้นในกระถางฟอร์มสวยๆใบดกๆเลย ที่ดกเพราะมี2ต้นแหละ <laughs> ต่อค่ะ ศิลานักปราชญ์ไม่ด่างค่ะ ศิลานักปราชญ์ไม่ด่างนะคะ ไม่ด่างแต่สวยนะ เอาไปในราคา50 บาทจ้า น้องก็ฟอร์มสวยแล้วนะคะ ไม่ด่างก็สวยนะคะ แดงแล้วกัดเม็ดกระจายนะคะศิลาเพชร เอ้ยขอโทษค่ะ ศิลานักปราชญ์ จดชื่อให้ถูกนะ เวลาโทรสั่งซื้อจดชื่อให้ถูกนะคะศิลาเพชรศิลานักปราชญ์นะจ๊ะ ราคา50 บาทค่ะ มาต่อที่ใบกลมกันบ้างค่ะ อาจารย์มั่น อาจารย์มั่นค่ะ อาจารย์มั่นมีแบ่ง2กระถางใบนี้ขออนุญาตตัดทิ้งนะคะไม่มีผลต่อการใช้งาน อาจารย์มั่นใบกลมดิกเนี่ยค่ะเนี่ยที่ใบเป็นแบบนี้คือใบเขากลมมากนะคะใบกลมมากจนห่อเป็นถ้วยนะคะเนี่ยกลมจนห่อเป็นถ้วยนะอาจารย์มั่นแบ่งปันให้ในราคากระถางละ50บาทรอบนี้มีแบ่งให้2กระถางนะคะลูกค้าท่านไหนที่จองไว้บางทีอู้จำไม่ได้เนาะโทรกลับมาสั่งซื้อได้นะคะโทรที่เบอร์ 0982650905 โทรได้แอดไลน์ได้นะคะสำหรับอาจารย์มั่นกระถางละ50บาทค่ะแบ่งปันให้ในราคาเบาๆค่ะใบกลมน่ารักนะคะบางตัว บางต้นมันจะไม่กลมขนาดนี้เนาะอันนี้เรียกว่ากลมมากกลมถึงขั้นใบห่อเลยค่ะ เนี่ยดูลักษณะใบนะคะอาจารย์มั่นสวยนะกระถางละ50บาทนะคะสำหรับอาจารย์มั่นมี2กระถางค่ะ เดี๋ยวต่อใบกลมให้จบอีกนิดนึงต้นนี้สวยมากนำโชค ป้ายหวานเจี๊ยบเดี๋ยวขอตัดใบนี้ทิ้งเหมือนกันใบเบี้ย
ผมแม่ไหม
แม่ชมแม่ เดี๋ยวให้ดูต้นแม่ค่ะนำโชค เดี๋ยวเปิดให้ดูต้นแม่กันนิดหนึ่ง จริงๆน้องเขาใหญ่ได้มากเลยนะคะขนาดเนี่ย ใหญ่ได้สุดๆเลย ออกได้ไหมคะ เดี๋ยวรอชมนำโชคต้นแม่เนาะเอาไปต้นอื่นก่อน ด้วยความที่อยากให้ดูนะคะอันนี้ก็เกต ด่าง ด่างนิดๆนะจ๊ะด่างนิดๆเกาะเกตด่างนิดๆแบบนี้ เอาไปลุ้นเนาะ เอาไปลุ้นกันนะคะเพราะว่าผ่าจากแม่ด่างเกาะเกตด่างน้อย แล้วก็เอาไปลุ้นด่างกันเอาไป50บาทพอจ้ะ เกาะเกตเอาไป50บาทนะคะสำหรับตัวลุ้นด่าง นี่ค่ะนำโชค นำโชคต้นแม่มาแล้วจ้ะกลมกลมดิกแล้วก็สวยมาก สีแดงแล้วป้ายแดงอันนี้พื้นแดงนะคะแล้วดูป้ายเนี่ยให้ดูลักษณะการป้ายเนี่ย สวยมากจริงๆนำโชคค่ะ แม่อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะในการกัดลายใบ นี่มาดูหนอค่ะเนี่ยสวยมากค่ะนำโชคชื่อดีนะคะชื่อดีแล้วก็สีสวยใบกลมสายใบกลมห้ามพลาดเก็บเลยค่ะคุณ เอาต้นแม่มาให้ดูเหมือนมีเยอะเนาะมีแบ่งต้นเดียวนะคะ <laughs> นำโชคต้นนี้ขอ60บาทค่ะป้ายสวยแล้วก็สีหวานมากนำโชคต้นนี้ขอ60บาทนะคะสำหรับนำโชคค่ะกระถางสีนะคะใบกลมสวยมากกลมดิกเลยนะคะ ต่อกันที่ลูกไม้ใบแปลกค่ะ เราจะไม่หยุดความแปลกไว้เท่านี้นะคะ อ่ะลูกไม้ใบแปลกแปลกยังไงดูค่ะน้องมีครึ่งใบค่ะ น้องแปลกแบบนี้ค่ะความแปลกของน้องนะคะน้องมีครึ่งใบเท่านั้นน้องใช้โครงการคนละครึ่งมาเกิดนะคะ ต้นนี้น้องใช้โครงการคนละครึ่งมาเกิดนะคะ เพื่อนๆท่านใดชอบบอนใบแปลกแนะนำนะคะน้องกระสีสวยนะกระดูกชัดสีชัดนะคะเอาไปในราคากระถางละ50 บาทนะคะ เอาไปในราคากระถางละ50 บาทค่ะสวยมาก สวยจริงนะคะถึงแปลกแต่สวยนะลูกไม้ใบแปลกค่ะแบ่งปันให้ในราคากระถางละ50 บาทชอบต้นไหนอย่าลืมนะคะจดชื่อแล้วค่อยโทรสั่งซื้อนะจะได้แบบสื่อสารกันง่ายขึ้นพี่เอาลูกไม้ใบแปลก พี่เอาเทพสายรุ้งพี่เอาอาจารย์มั่นแบบนี้ค่ะเนาะหนูจะได้หยิบไม้ให้ได้ง่ายๆนะคะ มาจ้าต้นนี้เป็นแก้วมังกรค่ะ แก้วมังกรอันนี้เหมือนจะเป็นไม้หน่อแล้วคิดว่าน่าจะมีหัวแล้วนะคะเนี่ยลายสวยมากแก้วมังกรต้นนี้ค่ะให้ดูลายใบ แก้วมังกรก็เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะคะเพราะว่าใบต้นหนึ่งมีหลายสีแล้วก็มีหลายหน้าเนี่ยดูนะคะ
นั่นหนอนะ
เป็นบอนใบเปลือกที่สวยมากอันนี้เป็นต้นหน่อนะคะดู เป็นบอนใบเปลือกที่สวยมากค่ะสำหรับแก้วมังกรต้นนี้กระถาง6 นิ้ว นะคะเอาไปในราคา120 บาทนะคะ สวยมากเพราะว่ากัดสีสวยแล้วอันเนี้ยแล้วเป็นไม้หน่อนะคะไม้หน่อที่คิดว่าน่าจะมีหัวแล้วแหละเพราะว่า ยุบไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ น้องยุบไปแล้วครั้งหนึ่งนะแล้วน้องก็ให้กำเนิดใหม่มาเอาไปในราคา120 บาทค่ะสำหรับแก้วมังกรต้นนี้นะคะสวยมากค่ะ มาต่อกันที่ต้นนี้ค่ะอันนี้มีนามว่าไก่เพชรพิรุณรัตน์นะคะหนูจะบอกว่าไก่เพชรพิรุณรัตน์เนี่ยไม่ได้มีแค่หน้าชมพูนะคะ นี่หน้านี้ก็สวยค่ะเพชรพิรุณรัตน์หน้านี้ก็สวยค่ะอันนี้ขออนุญาตเอาให้ดูลักษณะการกัดสีก่อนนะคะไก่เพชรพิรุณรัตน์หน้านี้สวยมาก นี่ส่วนต้นที่แบ่งจะเป็นต้นนี้นะคะ ต้นที่แบ่งจะเป็นต้นนี้ค่ะเดี๋ยวก่อนน้องพันอีรุงตุงนางนี่ค่ะ ต้นที่แบ่งจะเป็นต้นนี้นะคะก็เริ่มกัดสีแล้วเหมือนกันนะคะ มี3ต้นในกระถางค่ะ น้องมี3ต้นในกระถางต้นสูงเกือบไม้บรรทัดนะคะขออนุญาตเอากล้องออก ต้นสูงเกือบไม้บรรทัดแล้วมี3ต้นในกระถาง3หรือ4ค่ะเธออ๋อ3โอเคนั้นไม้ค้ำ <laughs> อ๋อไม่ใช่ เธอ 4นะคะ4ต้นเธอ
สี่ต้น
มี4ต้นในกระถางค่ะเพชรพิรุณรัตน์ต้นนี้นะคะ หน้านี้ก็สวยนะคะเพื่อนๆไก่เพชรพิรุณรัตน์ค่ะหน้านี้ก็สวยนะมี4ต้นในกระถางต้นนี้ สูงเกือบไม้บรรทัดเอาไปในราคา200 บาทเท่านั้นค่ะโอ้4ต้นคุ้มมากตกต้นละ50 บาท นะคะตกต้นละ50 บาทเท่านั้นเลยนะคะกระถาง4ค่ะเพชรพิรุณรัตน์ไก่เพชรพิรุณรัตน์นะคะชอบต้นนี้จดชื่อโทรสั่งซื้อที่เบอร์ 0982650905 โทรได้แอดไลน์ได้นะคะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งสำหรับหน้านี้นะคะเนี่ย ถึงจะไม่กัดชมพูแต่หน้านี้ก็สวยนะคะเพชรพิรุณรัตน์หน้านี้ก็สวยงามเหมือนกันนะคะ ใครชอบก็โทรสั่งซื้อได้เลยนะคะสำหรับเพชรพิรุณรัตน์มาต่ออีกต้นหนึ่งต้นนี้ ชื่อพิรุณทิพย์ น้องจะเม็ดเล็กกว่านะคะ เดี๋ยวให้ดูการกัดสีการกัดเม็ด เม็ดไม่เหมือนกันแต่น้องมีชื่อว่าพิรุณทิพย์นะคะ น้องมีชื่อว่าไก่พิรุณทิพย์นะคะอันนี้แบ่งปันให้ในราคากระถางละ100 บาท สำหรับพิรุณทิพย์ค่ะเนี่ยเทียบให้ดูชัดๆว่าไม่เหมือนเพชรพิรุณรัตน์นะคะเพราะว่าน้องจะเม็ดเล็กกว่าและเม็ดเยอะกว่าเม็ดกระจายกว่านะคะ พิรุณทิพย์เอาไปในราคากระถางละ100 บาทมีแบ่งปันให้2กระถางเท่านั้นนะคะไก่พิรุณทิพย์มีแบ่งปันให้2กระถางราคากระถางละ100 บาทนะคะชอบต้นไหนจดชื่อโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0982650905 นะคะ ไก่ชื่อพ้องกันนะคะมี2ไก่นะ พิรุณรัตน์นะคะและพิรุณทิพย์ค่ะ ลักษณะเม็ดจะไม่เหมือนกันพิรุณรัตน์เม็ดจะใหญ่กว่าพิรุณทิพย์เม็ดเล็กกระจายเต็มใบแบบนี้เลยนะคะชอบก็จดชื่อโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะโทรได้แอดไลน์ได้นะ 0982650905 จ้ะ อีก2ไก่ค่ะของวันนี้นะคะ2ไก่ของวันนี้ต้นนี้มีนามว่าไก่แก้วมาลัยทองค่ะ ไก่แก้วมาลัยทองนะคะดูใบใหม่แอบดูใบใหม่นิดนึงนี่ค่ะเริ่มกัดสีแล้วนะคะไก่แก้วมาลัยทองกระถาง4แต่ฟอร์มโตๆล้นกระถางแบบนี้เดี๋ยวให้ดูขนาดใบเทียบกับมือ ใบใหญ่แล้วนะคะเกือบเท่าฝ่ามือแล้วนะแต่อยู่แค่กระถาง4เล็กแค่กระถางเท่านั้นนะคะดูนะคะไก่แก้วมาลัยทองไม้จำนวนยังมีจำนวนน้อยในตลาดนะคะ เอาไปเท่าไรดีอ่ะ ไก่แก้วมาลัยทองค่ะนี่เดี๋ยวให้ดูตอนโตก่อนนะ ขออนุญาตขยับนิดนึง ไก่แก้วมาลัยทองน้องเพิ่งเริ่มกัดสีนะคะสำหรับต้นที่เอามาแบ่งปันวันนี้ เอาไปในราคา ต้นใหญ่มากเลยอะ เท่าไหร่ดี คือเล็กแค่กระถางจริงๆอ่ะให้ดูเล็กแค่กระถางเท่านั้นนะคะแต่ว่าใบเนี่ยคือมันล้นมากเอาไปเปลี่ยนลงกระถางใหญ่ได้เลยนะคะ เอาไป120 บาทอ่ะอูแบ่งให้ในราคา120 บาทน้องเริ่มกัดสีแล้วนะคะเริ่มทยอยกัดสีมาเรื่อยๆนะคะนี่ดูแหวกให้ดูนิดนึงนะคะ ไก่แก้วมาลัยทองเอาไปในราคา120 บาทมีแบ่งปันให้2ต้นเท่านั้นนะคะชอบก็จดชื่อโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0982650905 ค่ะโทรได้แอดไลน์ได้นะคะต่อกันที่แดงอุดมทรัพย์แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ใหญ่ อันนี้ต้นใหญ่
ใหญ่เท่ามือ
ใช่เนี่ยดูเท่าฝ่ามือเลยแดงอุดมทรัพย์นะคะต้นใหญ่ต้นนี้แบ่งปันให้ในมีใบใหม่มาแล้วนะน่าจะมีหัวแล้วเนาะ กระถาง6นิ้วต้นนี้เอาไปในราคา150 บาทค่ะ แดงอุดมทรัพย์สวยมากสวยจริงนะคะเนี่ยดูใบเท่าฝ่ามือแล้วนะคะเนี่ยนะคะต้นนี้เอาไปในราคา150 บาทสำหรับไก่แดงอุดมทรัพย์นะคะไก่แดงอุดมทรัพย์ค่ะชอบต้นไหนอย่าลืมนะคะจดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อได้นะคะที่เบอร์ 098-2650905 นะคะโทรได้แอดไลน์ได้นะคะตามที่สะดวกเลยยังไม่ซื้อแอดไลน์มาก่อนทักทายกันไว้ก็ได้นะคะถูกใจต้นไหนครั้งหน้าจะได้ติดต่อกันง่ายๆนะคะจะได้หากันเจอเนาะนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยสุพรรณ Channel เอาไว้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ